สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพี่น้องแม่ อ๋อ ข้าวสวยข้าวแลงอยู่นี่ครับผม อ๋อจำเจียวก่อนละแม่หอดไม่ไหม อ๋อ สี่โมงตรง อืม แกงปลาคอใหญ่พี่น้องครับ อืม เปลี่ยนช้อนแล้วครับ อ๋อ สี่โมงแลงเด้อพี่น้องเด้อ แดดลมลมตกแล้ว อืม ต้มเปื่อยไหลหมุนออกภาพเลยมาเนี่ย อืม อ๋อ อืม อืม มันมีกลางเลยพี่น้องปลาคอใหญ่ก็ได้ บ่คือลาบงัวเนาะ อืม อืม โอ้ อ่า โอ้ หน่อไม้ส้มกับเผ็ดอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ฮะ อืม โอ้ มันมุนไหมพี่น้องครับ ใส่ซ้อนซักไปซักแม่มุนเลยโอ้ย เนี่ยไหนนอกบ่มัน กินแกงปลาบ่เป็นแล้ววะเนี่ย ฮะ อืม อืม โอ้ โอ้ เผ็ดดีพี่น้องครับหน่อไม้ส้มกับแก้วเนาะมันเผ็ดเข้ากันเบิดเลย เอาพี่น้องครับซ้ำนี่ละ อืม อืม ไข่ อืม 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 โอ้ แจ่วเผ็ดแซ่บอืม อืม อืม เบิดแล้วพี่น้องครับ โอ้ แซ่บออกหอนข้อแบบแบบ อืม อ๋อคักพี่น้องครับ เผ็ด ฮ้อน แซ่บนัว หน่อไม้ส้มครับ ฮ้อนตื้มกัน ขอบคุณพี่น้องครับผม คักอยู่ มันโดนกินเถื่อแกงปลาคอใส่หน่อไม้ส้มเนาะ ปลาคอน้อยบ้านเฮาพี่น้องครับ ปลาบืนนะครับ แซ่บอยู่ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้องครับผิดพลาดแนวไหนขอโทษขออภัยเด้อ ขออยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับผม สวัสดีครับ